สื่อนิทานคำกลอนมีทั้งหมด 3 ชุด คือ นิทานคำกลอนสอนคุณธรรม นิทานคำกลอนสอนคติธรรม นิทานคำกลอนสอนจริยธรรม คำกลอนประกอบการ์ตูนเคลื่อนไหว จากนิทานอีสปฉบับย่อ เพื่อสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คิดดี พูดดี ประพฤติดี แต่ละชุดประกอบนิทาน 15 เรื่อง แต่ละเรื่องจะมีเนื้อเรื่องเป็นกลอนบรรยายประกอบภาพเคลื่อนไหว เข้าสู่เว็บ LearnHub โดยพิมพ์ URL เว็บที่เบราว์เซอร์ หรือสแกน QR Code เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บ LearnHub ให้เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอักษร One Account จากนั้นพิมพ์ค้นหาสื่อที่ช่องค้นหา คลิกเลือกสื่อที่ต้องการเรียนรู้ ก่อนใช้งานต้องลงทะเบียน โดยคลิกที่ปุ่มลงทะเบียน กรอกรหัสที่อยู่บนการ์ด เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ ปุ่มลงทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนแล้ว พร้อมแสดงอายุการใช้งานใต้ปุ่ม ด้านล่างแพ็กเกจจะแสดงสื่อการเรียนรู้ คลิกที่ปุ่มเริ่มเรียนเพื่อเข้าใช้งานสื่อ เลือกนิทานที่ต้องการเรียนรู้ สามารถคลิกดูคติสอนใจ และคำศัพท์น่ารู้ของนิทานเรื่องนั้นได้ สามารถออกจากสื่อการเรียนรู้โดยคลิกที่ออก สามารถดูรายงานความคืบหน้าการเรียน โดยคลิกที่ปุ่ม ผลการเรียน ซึ่งจะแสดงข้อมูลสถานะการเรียน จำนวนครั้งที่เรียน เวลาที่ใช้ ซึ่งจะเป็นเวลาที่ใช้ตั้งแต่ครั้งแรกถึงครั้งล่าสุด นี่คือสื่อทั้ง 3 ชุด ที่สามารถลงทะเบียนใช้งานได้บนเว็บ LearnHub ซึ่งสื่อทั้ง 3 ชุดจะใช้รหัสลงทะเบียนที่แตกต่างกัน